วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Nue Connex House ดอนเมืองนะครับ เป็นโครงการที่ location เนี่ยดีที่สุดในย่านดอนเมืองเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวโครงการเองเนี่ยเข้าออกได้ สอง ทาง และทางเข้าออกเนี่ยติดทั้งถนนวิภาวดี และติดถนนพหลโยธินด้วย ใกล้ๆเราเนี่ยเราก็ยังมีทั้งทางด่วน รถไฟฟ้าสายสีแดง รถไฟฟ้าสายสีเขียว ซึ่งเดินทางจากตัวโครงการเนี่ยไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้น แล้ววันนี้บ้านหลังที่เราจะพามาดูนะครับ เป็นบ้านที่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่รีวิวบ้านมาเนี่ย layout บ้านเนี่ยมันให้ความรู้สึก family มันให้ความรู้สึกอบอุ่นที่สุดแล้ว และซึ่งภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูไป โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่ในส่วนของตัวบ้านนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้าทุกคนเห็นจะสังเกตเห็นว่าบ้านลึกมาก คือหลายหลังทาวน์โฮมที่ผมรีวิวมาเนี่ย พอเข้ามาแล้วอะเดินนิดนึงมันก็ถึงหลังบ้านแล้ว แต่ว่าไม่ใช่สำหรับหลังนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวมาทวน detail บ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ หลังเนี้ยพื้นที่จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ จอดรถได้ สอง คัน แล้วก็ตัวบ้านเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงถนน main นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าบ้านเราเนี่ยจะถนนกว้างถึง สิบ เมตรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้หายากมากๆเลย โอเค ทีนี้ในส่วนของตัวบ้านนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าหลังนี้ตั้งแต่ผมรีวิวมานะ เป็นบ้านทาวน์โฮมที่เรียกได้ว่า เอ่อ layout เนี่ยลึกที่สุด และพอด้วยความที่ว่า layout มันลึกเนี่ย มันทำให้พื้นที่ใช้สอยมันเยอะ แล้วมันสามารถแบ่ง layout บ้านได้สวยงามมากเลย เข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับโซน living เป็นอย่างแรกเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ย living มีถึง สอง จุดนะครับ อันนี้คือแค่ที่แรก และฝ้าเพดานของเราเนี่ยสูงถึง สาม เมตร เพราะฉะนั้นนอกจากลึกแล้วฝ้าสูงด้วยเนี่ย feeling เวลาเราอยู่ตรง living room เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันสบาย มันจะโปร่งๆโล่งๆเนาะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าพอ layout ของโครงการเนี้ยเขาทำให้มันค่อนข้างลึกเนี่ย มันเลยมี space สำหรับเอ่อแบ่งออกได้เป็น สาม โซนด้วยกัน โซนแรกเนี่ยเข้ามาคือโซนดูทีวี วางโซฟาอะไรเนี่ยผมว่า basic เลยนะครับ แต่ว่าพอถัดมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าสามารถทำเป็นโซน island ก็ได้ เป็นโซนทานอาหารตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานตรงนี้ก็ได้ หรือทำเป็นบาร์สูงตรงนี้ ผมว่าก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ จริงๆก่อนที่จะไปถึงโซนทานอาหารนะครับ ต้องบอกว่าซ้ายมือของผมเนี่ยจะมีห้องเล็กๆห้องหนึ่งสามารถทำเป็นห้องเก็บของได้ ซึ่งตั้งแต่ผมดูบ้านทาวน์โฮมมานะ ส่วนใหญ่ห้องเก็บของมันจะเล็กมากๆ แล้วมันกลายเป็นว่าต้องเอาของออกมาเก็บข้างนอก ซึ่งที่เนี่ยผมว่าตอบโจทย์นะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นโซนทานอาหาร ตรงนี้ก็สามารถปรุงอาหารหรือว่าทำเคาน์เตอร์เป็นครัวเย็นด้านนี้ผมว่าก็ทำได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเชื่อมอยู่กับห้องครัว และก็เชื่อมอยู่กับโซนซักล้างด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ด้านหลังเนี่ยก็เป็นโซน outdoor สามารถต่อเติมหลังคาหรือว่าลงเสาเข็มเพื่อทำเป็นโซนซักล้างหรือว่าเป็นครัวไทยด้านนอกก็ได้เช่นเดียวกัน และ layout ของชั้น สอง นะครับ เรียกได้ว่าผมชอบชั้นนี้ที่สุดแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นชั้นที่มีทั้งห้อง master และก็มี living area ของห้อง master ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับผมนะ การที่มีห้อง master อยู่ที่ชั้นสองเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือ เราก็ให้ลูกๆของเรานอนชั้นบนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว living area ของห้องเนี้ยมันใหญ่มากๆ ใหญ่ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าสามารถให้ลูกๆ หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยมาใช้ space ตรงนี้ทั้งหมดรวมกันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตเห็นผมเดินขึ้นมานะ มันจะมีจุดเล็กๆ space เล็กๆ ทางด้านซ้ายมือเนี่ย ตอนแรกผมก็สงสัยว่าแล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้างอะแต่ว่าเอ่อเท่าที่ดูเนี่ยจริงๆแล้วอะเขาตั้งใจออกแบบมานะครับ สามารถทำตรงนั้นเป็นโซนแบบเอ่อวางหนังสือก็ได้ หรือว่าเอ่อใส่ตู้เย็น แล้วก็เป็นโซนที่สามารถวางเครื่องชงกาแฟ drip กาแฟ แล้วก็มานั่งจิบกาแฟตรงนี้ยามเช้าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ได้ ผมว่า work มาก layout ตรงนี้สวยมาก และนี่ก็คือห้อง master นะครับที่อยู่ถัดมาจากโซน living area ของชั้น สอง นั่นเองนะครับจริงๆต้องบอกงี้สำหรับผมนะ ห้อง master ที่เนี่ยมันให้ feeling เหมือนคอนโด เพราะว่านอกจากตัวห้องแล้วเนี่ยเวลาเราเปิดประตูออกไปเนี่ยเราจะเจอกับโซน living room เลย แต่ว่าที่แตกต่างกันคือมันถูกกั้นแบ่งส่วนอย่างชัดเจนนะครับ และสำหรับห้อง master นะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องมี walk-in closet และห้องน้ำจะต้องใหญ่แล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสำหรับที่เนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าห้องนอนที่ใหญ่แล้วมีห้องน้ำในตัว และยังมี walk-in closet ในตัวเนี่ยมักจะมีแค่ห้อง master ใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าสำหรับ New Connect เนี่ย ชั้นสามเนี่ยที่เป็นห้องสำหรับลูกๆเนี่ยทั้ง สอง ห้องเป็นเหมือนห้อง master เลย นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่า layout ที่เนี่ยมันให้ feeling family จริง ๆ แล้วก็มันอบอุ่นจริง ๆ โอเค recap detail กันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวบ้านนะครับ พื้นที่จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถนะครับ ซึ่งแปลงของเราเนี่ยจะเป็นแปลงที่อยู่ติดตรงถนน main เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ยังไม่ได้พูดไปเลยก็คือ ด้านหลังของบ้านเราเนี่ยไม่ได้หันหลังชนกับใคร เพราะฉะนั้นกำแพงเนี่ยจะสูงแล้วก็มันจะให้ความ private มากๆเลย และราคาบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าถามว่าใครเหมาะกับโครงการนี้แล้วกัน จริงๆผมรู้สึกว่ามันเหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่รู้ตัวว่าเราใช้ทางด่วนวิภาวดีเข้าเมือง หรือว่าวิ่งเส้นวิภาวดี วิ่งเส้นพหลโยธิน วิ่งเส้นลาดพร้าว โครงการนี้ตอบโจทย์ทุกเส้นทางที่ออกทางด้านนี้หมดเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีบริษัทอยู่เส้นพวกสระบุรี หรือว่าปทุมธานีอยุธยาเนี่ยผมว่าอันเนี้ยจะเดินทางง่ายมากๆ รถไม่ติดเลยนะครับ อันนี้การันตีด้วยลูกบ้านที่เขาซื้อบ้านในนี้ และสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าชอบ layout แบบนี้ แล้วก็ชอบ location แบบนี้นะครับ ติดต่อพวกเรา Home Real Estate ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านหลังนี้ใช่ที่คุณกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า